ขอบพระคุณมากโอ้แซ่บอีหลี โอ้ขอบพระคุณมากโอ้โหเอาอาหารมาฝากตั้งเยอะ
ลุงนนท์สายข่าวสงครามเขา
เออ
เห็น กดอยู่เห็นคอมเมนต์ก็เลยยังกดติดตามแล้วคอมเมนต์
ผมจำเขาไม่ได้ผมติดตามเขาตั้งนานแล้วผมมาเห็นอ๋อคนนี้เองเหรอ
ครับ
ตอนแรกๆ
ก็
ดูยังชอบก็เลย
มาจากที่ไหนครับผมเนี่ยกรุงเทพ
กรุงเทพก็มาจากญี่ปุ่นก็บินมานี่โดยเฉพาะ
อ๋อครับผม อ๋อ
ปีไก่นี่ก็มาแล้ว
เรือ
พ่อพายอยู่ตรงนี้ได้เห็นตอนนั้นพ่อพายไม่ตกมันไม่กอดได้จูบแล้ว
อ๋อ
นี่ไม่ได้กอดไม่ได้จูบ
โอ้โหอันนี้มันดูยังแรงอยู่ยังแรงอยู่
แน่นเนอะ
ครับผม
ปีนี้ก็โอ้
แล้วเดินทางกลับเมื่อไหร่เนี่ย
วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์เนี้ยอ๋อ
หรือวันอาทิตย์พาหลานมาอีก
อ๋อครับผม
เขาจะมาดูกันหลานๆรู้ก็ดู
ลุงนนท์ก็อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมานอนอยู่เนี่ย
เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
นี่แล้วก็มีชื่ออะไรขวัญอะไรเขาอะไรกะเพราเนาะ
ขุนกะเพราแต่ขุนกะเพรากลับไปเชียงใหม่แล้ว
เห็นอยู่มีหลายคนอยู่ที่ก็เอ๊ะ
ครับ
พี่อะไรครับเนี่ยชื่ออะไรฮะ
พี่ติ๊กค่ะ
ฮะ
พี่ติ๊ก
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 ครับ
โอ้เหงื่อเต็มอย่างนี้
ถ้าไปเชียงใหม่ก็ขุนกะเพราเขาอยู่สนามปืนใน กองพันพัฒนาที่4นะเผื่อพาครอบครัวไปเที่ยว
ขอบคุณครับ
มันยังทำงานอยู่
ข้าวของมาฝากผม
ครับ
ได้ค่ะค่ะอร่อย
40 กล่องขอบคุณครับ
นั่น
ครับวันนี้ก็จะมีพี่น้อง FC พี่น้องประชาชนคนที่รักช้างพลายเอกชัยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนเสื้อฟ้านะครับก็เตะไปเตะมานะครับเก็บข้อมูล งานข่าวนะครับ พ่อพายโอ้วันนี้ยังไม่ได้มาทักทายกันเลยเนี่ย พ่อพายจ๋าอร่อยไหม โอ้ ตาปือๆง่วงนอนไหมเนี่ย งา สวยทีเดียวพี่น้องขาวนวล นะครับงวง สีชมพูเลื่อๆนะครับ ดูแล้ว คล้ายคชลักษณ์สำคัญ แต่ก็มีพี่น้องประชาชนส่วนมากนะครับเขาก็บอกว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างสำคัญเป็นช้างมงคลเป็นช้างเผือกไว้อย่างนั้น นะครับซึ่งก็ไม่น่าจะ มีสิ่งใดเคลือบแคลง นะครับก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูทุกวันทุกวัน ดูเอาดูเอาพี่น้อง นะครับความน่ารักน่าชัง อิ่มหรือยังวันนี้อิ่มหรือยังเนี่ย โอ้ล่อแต่เช้าเลยทั้งกล้วย นะครับทั้งหญ้านีเปียทั้ง สับปะรด วันนี้ขอพรได้ไหมครับขอพรได้ไหมครับ พ่อพาย ขอพ่นทรายหน่อยสิขอพ่นทรายด้วย โอ้วันนี้ นิ่งมากวันนี้นิ่งมาก นิ่งจริงๆเอามุมนี้บ้าง อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ลพบุรี
อ๋ออยู่ลพบุรีลพบุรีนี่ลิงเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีช้าง
ไม่มีไม่มีค่ะ
มีไหม อ๋อ
ช้างมีในสวนสัตว์ค่ะ
ปกติ ครับ
ต้องเข้าสวน
ปกตินะครับก็ผ่านไปลพบุรีเนาะใช่ไหมศาลพระการใช่ไหม
ศาลพระการ
เขาบอกว่าลิงเนี่ย ยกพวกตีกันบ่อยไหม
บ่อย
ถามลุงถามเป็นความรู้อันนี้ถามจริงๆว่า เขาไม่ชอบกันหรือยังไง
เขาก็มีเหมือนว่าเป็นพรรคเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนนี่นะ
ใช่
อ๋อ
อยู่ตรงศาลอยู่ตรงปางอยู่ตรงตลาดลิงตลาดลิงศาลลิงที่ปาง
โอ้สรุปแล้วมีกี่แก๊งนี่
สาม <laughs> สามแก๊ง
หลายแก๊งเหมือนกันเนาะ
ที่เขาก็แย่งเขตแดนแย่งอาหาร
อ๋อครับผมเพราะว่าบางทีลุงเห็นในคลิปนะเวลาเขาไล่แบบโอ้โหปะทะกันเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าไอ้คนดูคอนเสิร์ตอีก
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหม นะครับก็มีพี่น้อง FC
อาหารไปเลี้ยงเขาก็แย่งอ่ะเนาะ
อ๋อครับเดินทางมาจากลพบุรี นะครับก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของ เขาเรียกว่านักเลงลิง นะครับ พี่น้องมนุษย์ของเราในเวลามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับก็โอ้ไล่กันเป็นร้อยๆหลายร้อยคน นะครับ คิดว่าจะมีแต่มนุษย์นะครับพอเห็นคลิปลิงที่ลพบุรีนี่โอ้โหพี่น้องนะครับไล่กัน วิ่งตามท้องถนนรถยนต์เนี่ยเบรกหัวทิ่มเลย นะครับด้านนอกนะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับซึ่งวันก่อนก็มี พี่น้อง ประชาชนคนที่เขารักช้างพี่น้อง FC ของช้างพลายเอกชัยเนี่ยนะครับบอกว่างวดนี้6 ล้าน12 ล้าน30 ล้านอยู่ที่นี่แหละว่าอย่างนั้น ครับแต่ไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นเจ้าของ6 ล้าน12 ล้าน30 ล้าน นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น พี่น้องชาวบ้านนะครับก็นำผลไม้เป็นส้มโอ นะครับแล้วก็เป็นกล้วยก็มาขายนะครับเพื่อ
มะเขือสวย
ไป ดูแลครอบครัวอ๋อซื้อมะเขือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้กระสอบละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สอบละ20
โอ้โหกระสอบละ20
มาซื้อข้าวโพดอีกค่ะ
โอ้โหนะครับก็ขอ
น่าทานมากนะคะ
โอ้สุดยอดครับขอบคุณมากครับมาจากไหนครับผม
มาจากลพบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ลพบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ฝากถึงพี่น้องที่เดินทางเข้ามาชมบารมีของพ่อพายเอกชัยหากเข้ามาแล้วนะครับอยากจะให้ช่วยสนับสนุนผลหมากรากไม้ซึ่งเป็น พี่น้องชาวบ้านเป็นเกษตรกรในพื้นที่นำมาจำหน่ายนะครับก็อยากให้สนับสนุนให้มีรายได้ไปดูแล ครอบครัวนะครับก็ช่วยๆกัน ก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
เจ้านั้นโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย นะครับเห็นไหม นะครับอันนี้กล้วย นี่ เห็นไหม แล้วก็ มี พี่น้องผู้มีจิตเป็นกุศลนะครับก็มาซื้อกล้วย นะครับเพื่อไปให้กับ ช้างพลายเอกชัยนะครับ ใช่ โอ้โหกล้วยพี่น้อง สุดยอด ครับ อ๋อ อากาศในพื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นะครับก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะครับแดดก็ ล่มๆนิดๆยังไม่จ้า นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่ได้เดินทางมานะครับหากอยู่ ตามบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสระบุรีนครนายกลพบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองก็ขอเชิญ นะครับก็เข้ามา อันนี้ครับคุณป้าคนเก่งของเราขายกล้วยหวีเท่าไหร่กล้วย
40 บาทจ้า
40 บาทโอ้ทำไมขายถูกอ่ะ
ขายถูกให้พ่อพาย
อ๋อเอากล้วยมาขายให้พ่อพายนะครับก็ เป็นพี่น้อง
ช่วยกันอยู่นี่
นะครับ อ๋อช่วยกันเนาะ
แม่ควานตั้มอยู่นี่
อ๋อครับครับ โอ้สุดยอดนะครับ พี่น้องมาช้านี่กล้วยหมดก่อนนะจะบอกให้ <laughs> ก็มีพี่น้องเริ่ม เดินทางมานะครับก็มาหลายคันอยู่นะครับรถตู้ก็มีรถเก๋งก็มีรถ แท็กซี่ก็มีนะครับก็พาลูกค้ามาท่องเที่ยว นะครับ โอ้สุดยอด แม่ค้าตัวไหนดังวันนี้
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้อ๋อถ้าอย่างนั้นแนะนำไม่ได้นะนี่ ปิดหน้าปิดตาด้วย <laughs> ร้อนร้อนร้อนใช้พัดลมเอา โอ้สุดยอดนะครับนี่ คุณพี่เป็นตำรวจบ้านใช่ไหม
ครับ
โอ้อาสาเขาเรียกว่า
ตำรวจบ้าน
อาสาสมัครตำรวจบ้านเนาะ
ครับ
ก็มาดูแล ความปลอดภัย
เรื่องการด้านจราจร
นะครับ คุณลุงเนี่ยไม่ยอมนั่งเลยเห็นยืนตลอด
อายุเยอะแล้วนั่งไม่ได้
ใช่ไหม โอ้พอนั่งมานานแล้ว
นั่งมานาน
นั่งมาตั้ง ปีนี้เท่าไหร่ครับนี่
63ครับ
โอ้นั่งมาตั้งโอ้63 ปีแล้วขอยืน <laughs> ขอยืนดีกว่า นะครับก็มีพี่น้องนะครับก็มาเยี่ยมแล้วก็มารับประทานอาหารนะครับอย่างอร่อยอร่อยทีเดียว
มาปุ๊บมาทานอาหารข้างนอกอย่างนี้เห็นบรรยากาศ
อร่อยดี จริงๆไม่เอาไปทานข้างในก็ได้นะเนี่ย มีที่นั่งนะครับ มีร่มๆอยู่
จะออกไหม